ณิศาจะไปไหนลูก
ไหนที่ไหนจะไปที่หาลุงกับป้า
อ๋อ ไปหาลุงกับป้าไปยังไงอะลูก
จะไปจับดักกระต่าย
จะ
ไข่
โอ้จะไปจับกับกระต่ายกับไข่ด้วยแล้วจะไปยังไงคะ
จะไปกับรถวิ่งวิ่ง
อ๋อไม่ไม่จะจะไปเดินทางยังไงคะ นั่งอะไรไปคะ
มาถึงไป
นั่ง airplane ไหน airplane คะ
นี่
อ๋อ มันต้องไปขึ้นที่ไหนคะ
ไปที่เชียร์พอร์ต
อ๋อมันต้องไปที่ airport ใช่ไหมคะ
เขาเขานั่งกันอย่างเงี้ยลูก airplane
อืม แล้วแล้วกี่วันถึงจะถึงคะ ฮะ
กี่วันถึง
วันสามวัน
สามวันอ๋อบอกบอกบอกลุงกับป้ารอสิบอกบอกว่ายังไง
นี่เอ
บอก
สเทน
อ๋อนี่เอเซนไม่เกี่ยวเลยนี่เอเซน บอกลุงกับป้ามารอรับที่ airport ไหม บอกว่าไง
มา ออกมาอุ้ม
ป้าอุ้มป้าอุ้มที่ไหนคะ
อุ้มที่ที่สุด
ที่แฟรงก์เฟิร์ตโอ้
แข็ง แข็งแข็ง
งั้นเรียกต้องต้องกินนมด้วยนะคะจะได้มีแรงขี่ขี่ airplane นะ
ถามป้าก่อนป้าให้ไปหรือเปล่าคะ